สวัสดีครับนะเจอกันอีกครั้งหนึ่งในวิชา ชีวเคมีประยุกต์ใน Applied Biochemistry 02738451 นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นครั้งที่3นะครับนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ การประยุกต์ทางด้านอาหารเนี่ยนะครับมีเรื่องอะไรอีกบ้างนะครับมาดูกันนะครับ Food Chemistry Food Biochemistry นะครับ วันนี้จะดูเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ซีฟู้ดเอนไซม์นะเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องกับอาหารทะเลนะครับ อาหารทะเลก็คือพวกกุ้งหอยปูปลานะครับ นะ ปลาน้ำจืดกุ้งน้ำจืดก็นับเป็นซีฟู้ดเหมือนกันนะครับนะเราก็ไม่ได้แยกว่าเป็นน้ำจืดน้ำเค็มเราเรียกซีฟู้ดหมดในภาษาอังกฤษนะครับนะทีนี้เอนไซม์อะไรบ้างที่เข้ามาเกี่ยวกับ อาหารทะเลนะเกี่ยวข้องกับเรื่องกลิ่นรสเกี่ยวข้องกับการเน่าเสียเกี่ยวข้องกับการทำผลิตภัณฑ์แปรรูปอาหารนะครับนะทีนี้อาหารทะเลเนี่ยมันเสื่อมคุณภาพได้อย่างรวดเร็วนะครับกว่าเนื้อสัตว์ชนิดอื่นๆนะครับพารามิเตอร์หนึ่งที่เอามาพิจารณาคุณภาพของอาหารทะเลก็คือ freshness นะครับ fresh แปลว่าสดใหม่นะ freshness นะครับนะซึ่ง บางครั้งเนี่ยนะการที่อาหารทะเลมันเสื่อมคุณภาพมันเน่าเสียนะครับมันไม่ได้เกิดจากจุลินทรีย์แบคทีเรียอย่างเดียวนะครับ แต่เกิดจาก endogenous enzyme ด้วย นะ endogenous แปลว่าอยู่ข้างในนะ endo แปลว่าข้างในนะครับ endogenous ก็แปลว่า เกิดขึ้นอยู่ข้างในนะครับ นะเป็นเอนไซม์ที่อยู่ในเนื้อของกุ้งหอยปูปลานั่นเองนะครับนะแล้วก็ไม่ใช่ว่าการที่มีเอนไซม์เข้ามาในกระบวนการเสื่อมคุณภาพนะครับอย่างเดียวนะครับบางทีการเกิดการเปลี่ยนแปลงการย่อยสลายตัวเองก็มีประโยชน์เหมือนกันนะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเนื้อสัมผัสนะ texture เปลี่ยนแปลงรสนะครับ ที่พึงประสงค์ด้วย นะ เราได้กลิ่นปลาร้าได้กลิ่นน้ำปลานะครับ แล้วก็ ชวนให้เจริญอาหารนะครับอันนี้ก็เกิดจาก autolytic change ของ อาหารทะเลด้วยเหมือนกันนะครับ ครับทีนี้ มีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือคำว่า Cold Adaptation นะครับ Cold Adaptation นะครับแปลว่าการปรับตัวให้เข้ากับอุณหภูมิต่ำให้เข้ากับความหนาวเย็นนะ Cold Adaptation of enzyme นะครับเอนไซม์ที่มากับอาหารทะเลเนี่ย หลายๆตัวเนี่ยมันจะทำงานได้ดีที่อุณหภูมิต่ำนะครับ มีความ active ในการทำงานถึงแม้ว่าจะแช่ตู้เย็น แช่ช่อง freeze นะครับ เพราะว่าเอนไซม์พวกนี้เนี่ยมันอยู่กับ อาหารทะเลอยู่กับกุ้งหอยปูปลาที่อยู่ทะเลลึก นะครับ ซึ่งมันมีอุณหภูมิต่ำอยู่ปกติแสงแดดส่องไม่ถึง นะครับอาหารทะเลเนี่ยมาจากสัตว์ที่เป็น poikilotherm นะครับ poikilotherm ก็คือพวกสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์เลือดเย็นนะครับ ปรับอุณหภูมิของร่างกายตาม habitat ตามถิ่นที่อยู่ถ้าอยู่ทะเลลึกก็อุณหภูมิต่ำนะเอนไซม์ก็ทำงานได้ดีที่อุณหภูมิต่ำด้วย นะครับ การเก็บรักษาอาหารทะเลก็เลยยากกว่าเก็บรักษาพวก หมูพวกเนื้อวัวพวก ไก่นะสัตว์เลือดอุ่น นะครับเพราะว่าแช่ตู้เย็นก็ยังเสียได้นะครับนิสิตไปซื้อปูสดมานะปูทะเลปูม้า แล้วแช่ตู้เย็นไว้คืนหนึ่งรุ่งเช้าก็อาจจะไม่สดแล้ว นะครับ มีการ ย่อยสลายนะครับเนื้อไม่ เด้งนะครับเนื้อนิ่มเละนะอันนี้ก็เป็นปัญหานะครับในการเก็บรักษา ทีนี้นะครับ นอกจากอุณหภูมิต่ำแล้วเนี่ยในทะเลลึกนะครับมันก็มีเรื่องของความกดดันนะครับยิ่งลึกก็ยิ่งมีความกดอากาศโทษความกดของน้ำทะเลนะครับนะสูงนะเพราะฉะนั้นพวกปลาทะเลลึกเนี่ยมันก็จะสะสมสารตัวหนึ่งนะครับก็คือ TMAO นะครับ TMAO เนี่ยจะเป็นสารที่รักษาสภาพของโปรตีนที่ความกดดันสูงนะให้มันดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับโครงสร้างของ TMAO ก็เป็นแบบทางขวาอันนี้นะครับ นะ ตัวนี้ย่อมาจากไตรเมทิลอามีนนะไตรเมทิลอามีน N ออกไซด์ N ก็คืออะตอมของไนโตรเจนนะครับ ตัวนี้นะมันเป็นอนุพันธ์ของไตรเมทิลอามีนขวาซ้ายมือเนี่ยนะครับ อันนี้คือไตรเมทิลอามีน อามีนก็คืออนุพันธ์ของ แอมโมเนียใช่ไหมครับนิสิตรู้จักโครงสร้างของแอมโมเนียนะ NH3 นะครับแต่ H3 ไฮโดรเจน3ตัวเนี่ยถูกแทนที่ด้วยหมู่เมทิล CH3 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 ก็เลยเรียกไตรเมทิลนะมีเมทิล3หมู่ นะประกอบมีไนโตรเจนเป็นอะตอมกลางก็เป็นไตรเมทิลอามีน นะครับอันนี้เรียนแล้วในออเคมนะประยุกต์นะครับทีนี้ตัวเนี้ยเมทิลอันนึงเนี่ยนะครับนะไม่ใช่เมทิลอันนึงมันมีออกซิเจนนะครับเข้ามา ต่อเพิ่ม นะครับนะ O เข้ามาต่อเพิ่มก็เลย O ก็ สร้างพันธะนะครับทำให้ ไนโตรเจนโดนแย่งอิเล็กตรอนไปหาออกซิเจนออกซิเจนเป็นอะตอมที่มีเลข electronegativity สูงใช่ไหมครับนะมันมีความสามารถในการแย่งอิเล็กตรอนชาวบ้านมาเป็นของตัวเองนะจำได้ไหมครับ ก็ออกซิเจนก็แย่งอิเล็กตรอนมาก็เป็น O ลบนะครับแล้วก็ไนโตรเจนเสียอิเล็กตรอนไปก็เป็น N บวกนะตัวนี้คือ ไตรเมทิลอามีน N ออกไซด์นะครับเมทิลยังอยู่ครบ3นะเมื่อกี้ผมอธิบายเกือบจะอธิบายผิดจะไปบอกว่าเมทิลกลายเป็นออกซิเจนไม่ใช่นะเมทิลก็ยังอยู่ครบ3หมู่นะครับแล้วก็ ออกซิเจนก็เพิ่มเข้ามานะครับ TMAO นะ ทีนี้นะครับ เมตาบอลิซึมที่ทำให้เกิดพลังงานของพวก สัตว์ทะเลนะครับอาหารทะเล Energy Metabolism นะครับในส่วนของกล้ามเนื้อนะของพวกปลาทะเลเนี่ย นะบางทีเราก็จะเห็นว่ามันมีส่วนที่เป็นเนื้อสีแดงกับเนื้อสีขาวนะเช่นพวกปลาอินทรี ปลาทูน่า นะครับ นิสิตเคยกินปลาอินทรีเค็มนะครับ นะผ่ามาเนี่ยเป็นชิ้นๆนะปลาอินทรี นิสิตจะเห็นส่วนที่เป็นสีคล้ำๆกับส่วนที่เป็นสีจางกว่านะครับเราเรียกส่วนคล้ำๆว่าปลาเนื้อแดง สีขาวๆจะเป็นปลาเนื้อขาวนะครับในส่วนที่เป็นเนื้อแดงเนี่ยนะครับมันก็จะมีหลอดเลือดเยอะนะครับแล้วก็มีไมโตคอนเดรียเยอะ นะครับมันก็มีการเผาผลาญมากกว่า มีการขนส่งของเสียอะไรต่างๆได้ดีกว่าบริเวณเนื้อขาวนะเนื้อขาวเนี่ยไมโตคอนเดรียน้อย นะครับ หลอดเลือดน้อยนะครับเนื้อขาวก็เกิดการสะสมของเสียที่กำจัดออกได้ยากนะครับไม่มีหลอดเลือดที่จะนำส่วนของเสียออกไปกำจัดได้เยอะเท่ากับส่วนที่เป็นเนื้อแดงนะครับลองดูรูปนะครับ อันนี้เป็นไดอะแกรมให้ดูนะ red muscle นะครับก็คือส่วนสีคล้ำๆนะ ตรงนี้นะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น white muscle นะไอ้ตรงนี้เป็น spinal cord นะครับเป็นกระดูกสันหลังนะครับนะแกนกลางของก้างปลานะแล้วก็ตรงข้างล่างก็จะเป็นช่องว่างๆเรียก abdominal cavity ช่องว่างส่วนท้องนะ abdominal ก็คือท้องนะ cavity ก็คือช่องว่างนะครับ ทีนี้เมื่อกี้พูด TMAO ค้างไว้แล้วมันมาเกี่ยวอะไรตรงนี้นะครับ นะ ตัว TMAO ที่ ปลาทะเลลึกมันสร้างขึ้นมาเพื่อรักษาสภาพ โปรตีนในสภาพความกดดันสูงเนี่ย นะครับจริงๆแล้วมัน harmless นะครับ มัน harmless ก็คือไม่เกิดอันตรายอะไรกับเรานะครับแล้วก็ non toxic ไม่มีพิษ นะครับ TMAO ไม่มีพิษปลาสะสม TMAO เพื่อประโยชน์ตัวมันไม่มีพิษกับเรา แต่ว่าไอตัว TMAO เนี่ย นะไตรเมทิลอามีนนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับ มัน เป็นสารตั้งต้น นะครับ เป็นสารตั้งต้นนะครับในการเกิดสารที่ไม่พึงประสงค์ขึ้นมาหลังจากที่มีการย่อยสลายนะครับโดย TMAO นะครับจะถูกย่อยด้วยเอนไซม์นะไป2 pathway ด้วยกันนะครับ นะ เอนไซม์หนึ่งคือ TMAO reductase นะครับ คำว่า reductase ก็คือ reduce นะครับเป็นเอนไซม์ที่ไป reduce นะครับ reduce TMAO นะคำว่า reduce ในความหมายทางเคมีคืออะไรบ้าง 1. เอาออกซิเจนออก นะถ้าเอาออกซิเจนใส่เข้าไปเรียก oxidize ใช่ไหมครับ oxidation ถ้าเอาออกซิเจนออกก็ตรงข้ามก็เป็น reduction อันที่2คือเติมไฮโดรเจนเข้าไปก็เป็น reduction เหมือนกันเอาไฮโดรเจนออกก็ oxidation อันที่3คือ นะครับ เติมอิเล็กตรอนเข้าไปก็เป็น reduction เอาอิเล็กตรอนออกก็เป็น oxidation กรณีนี้นะแบคทีเรียหลายชนิดจะสามารถ reduce ตัว TMAO นะครับกลายเป็น TMA เฉยๆได้ นะครับ O หายไป นะ ซึ่งตัว TMA เนี่ยจะมีกลิ่นเหม็นคาว นะภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า fishy นะครับ fishy fish แปลว่าปลากลิ่นคาวคือ fishy จำไว้ใช้นะครับ แล้วก็ ตัว TMA นี่แหละจะเป็นดัชนีวัดว่าอาหารทะเลเนี่ยมันเสื่อมสภาพเสื่อมคุณภาพมากน้อยแค่ไหนนะเป็นดัชนีวัดการเกิด spoilage spoilage แปลว่าเสื่อมค่าเสื่อมคุณภาพ นะมาจากคำว่า spoil นะ นิสิตได้ยินคำว่า spoil อะไรบ้างนะครับพ่อแม่ที่ตามใจลูกมากเกินไปก็เรียก spoil เด็ก นะครับหรือว่าเพื่อนมาเล่าให้ฟังว่าหนังเรื่องนี้สนุกมากนะตอนจบนางเอกตาย อันนี้ก็ spoil หนังใช่ไหมครับนะ spoil นะครับ spoilage คืออาหารทะเลมันเสื่อมคุณภาพนะครับ ตัวที่ 2 คือ TMAO aldolase นะหรือว่าเรียกสั้นๆว่า TMAOS นะครับ นะ aldolase มาจากคำว่า aldol นะครับ aldol ก็คือ aldehyde ที่มันควบแน่นกันนะครับนะ aldolase นะครับ TMAO เนี่ยมันจะเป็นสารตั้งต้นนะเป็น precursor ในการสร้างไดเมทิลอามีน กับ ฟอร์มาลดีไฮด์ นะครับ ฟอร์มาลดีไฮด์ก็คือ เป็นสารพวกอัลดีไฮด์ aldolase ก็คือการควบแน่น นะครับ aldol ควบแน่น aldolase ก็ไปย่อยมันกลายเป็นฟอร์มาลดีไฮด์หลุดออกมานะครับ ซึ่งฟอร์มาลดีไฮด์ก็คือฟอร์มาลินนะครับ ที่ใช้ในการดองสัตว์นะครับทีนี้ตัว DMA ที่เกิดขึ้นจากเอนไซม์ TMAO aldolase มันก็คล้ายๆกับ TMA นะแต่ว่ากลิ่นอ่อนกว่านะไม่ขาวจัดเท่ากับ TMA นะครับแล้วก็ฟอร์มาลดีไฮด์ที่เกิดขึ้นจะทำให้เนื้อปลาแข็งกระด้างนะครับไม่นิ่มนวล นะครับมีเส้นใยมากขึ้นนะครับเป็นเส้นๆนะครับเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็ทำให้อาหารทะเลเสื่อมคุณภาพลงไปจากเอนไซม์ TMAO aldolase นะครับ ดู ไดอะแกรมนะครับนะ อันนี้เป็นภาพรวมนะสองปฏิกิริยานะครับทางด้านซ้ายสีแดงคือ TMAO reductase นะครับ แล้วก็ทางด้านขวาคือ TMAOS นะครับ ก็คือ TMAO aldolase นะครับเมื่อกี้บอกแล้วว่า TMAO ย่อยโดนย่อยด้วย TMAO reductase เป็นไตรเมทิลอามีนที่คาวจัด นะครับแล้วก็ TMAO นะครับเจอเอนไซม์ TMAOS ก็ได้สาร 2 ตัวคือไดเมทิลอามีนซึ่งกลิ่นอ่อนกว่านะครับแล้วก็ได้ฟอร์มาลดีไฮด์ที่ทำให้ texture เนื้อสัมผัสของ ตัวเนื้อปลาเนี่ยเสียไปนะครับเดี๋ยวดูทีละฝั่งนะครับนะดูอันซ้ายมือก่อนนะขยายขึ้นมานะครับ นะ ปฏิกิริยาแรกนะครับ TMAO reductase นะครับ TMAO TMA คือไตรเมทิลอามีนนะ O คือออกไซด์นะครับ TMAO เมื่อเจอเอนไซม์ TMAO reductase นะก็อย่างที่บอก การ reduce คือการเอาออกซิเจนออกด้วยนะครับออกซิเจนหาย กลับมาเป็นไตรเมทิลอามีนเหมือนเดิม ไตรเมทิลอามีนเนี่ยนะครับนะจะเกิดขึ้น จาก TMAO เมื่อไหร่ when เมื่อเก็บไว้ในอุณหภูมิเย็น นะ0ถึง4องศาเซลเซียสก็คือตู้เย็นในบ้านเรานี่แหละ นิสิตไปซื้อปลาเนื้อปลาทะเลลึกมาทิ้งไว้ นะครับที่ อุณหภูมิ ต่ำในตู้เย็นมันก็เสื่อมคุณภาพได้ สาเหตุเกิดจากแบคทีเรียที่สร้างเอนไซม์ตัวนี้ นะครับ แบคทีเรียมาทำให้เสื่อมเราเลยเรียกว่า bacterial spoilage นะ bacterial spoilage การเสื่อมคุณภาพเนื่องจากแบคทีเรีย นะ ผลที่ตามมา consequences นะ consequence แปลว่าผลที่สืบเนื่องมานะครับ นะเช่นนิสิตไม่ค่อยอ่านหนังสือระหว่างเรียนนะครับ consequence เป็นยังไงติด F นะอันนี้เรียกว่า consequence ผลสืบเนื่องมานะครับ consequence เป็นยังไงนะ characteristic fishy odor นะครับ characteristic แปลว่ามีลักษณะเฉพาะมีกลิ่นเฉพาะ นะครับ มีกลิ่นคาวเฉพาะตัว ไม่ใช่กลิ่นคาวที่เป็นแบบกลิ่นปลาสด มันจะคาวจัดโดยเฉพาะไม่น่ากินละนะครับถ้ากลิ่นคาวปลาเฉยๆยังพอยอมรับได้ปลาสดใช่ไหมครับถ้าปลาไม่มีกลิ่นเลยก็แปลกแล้วนะครับ นะไม่มีกลิ่นทะเลกลิ่นปลาแต่กลิ่นเริ่มเน่าเนี่ยมันจะมีกลิ่นเฉพาะนะครับนะ degradation of organoleptic properties นะครับ organoleptic แปลว่า กลิ่นรสที่ ทำให้น่ากินเจริญอาหาร นะครับ กลิ่นน่ากินว่างั้น นะครับ นิสิตได้กลิ่นไข่เจียวเป็นกลิ่นเฉพาะเห็นไหมครับนะได้กลิ่นปลาทอด นะครับ มีกลิ่นเฉพาะ ได้กลิ่นปุ๊บรู้เลยนี่ปลาทอดอันนี้ปลาอินทรีเค็มทอดนะครับอันนี้กลิ่นไข่เจียว นะ ทำให้เกิดการย่อยสลายกลิ่นเฉพาะตัวไปทำให้เสียรสชาตินะครับไม่น่ากินละนะครับ degradation of organoleptic properties นะครับ อันนี้คือผลกระทบจากการย่อยสลายของแบคทีเรียนะครับ TMAO reductase นะ เป็นชื่อเอนไซม์นะครับ ทีนี้อีกฝั่งหนึ่งนะ TMAOS หรือว่า TMAO aldolase นะครับ ย่อย TMAO กลายเป็นไดเมทิลอามีน ก็คือหมู่เมทิลหายไป เลยนะครับ นะออกซิเจนก็หายไป กลายเป็น N แล้วก็มีหมู่เมทิลเกาะอยู่2หมู่เรียกว่าไดเมทิลอามีน นะครับแล้วก็เกิดฟอร์มาลดีไฮด์ขึ้นมานะครับ เกิดขึ้นเมื่อไหร่ Conservation at freezing temperatures อันนี้คือเกิดขึ้นเมื่อเก็บไว้ที่ช่องฟรีซนะครับ ต่ำกว่า 0 องศาแช่แข็งนะครับ 0 องศาถึงลบ 30 องศาเซลเซียส นะ ต่างจากเมื่อกี้เก็บช่องตู้เย็นธรรมดาใช่ไหม0ถึง4องศานะครับ อันนี้เก็บที่0ถึง30ลบ 30 องศาเลย นะช่องฟรีซนะครับ สาเหตุไม่ได้เกิดจากแบคทีเรียและแบคทีเรียหยุดทำงานหมดแล้วนะ freeze แข็งตายไปแล้วนะครับ แต่ว่า นะ มันเป็นเอนไซม์ที่มีอยู่เอง นะครับ endogenous enzyme ในปลาพวกแกดิดี้ นะครับนิสิตไปค้นเองเนาะพวกปลาอะไรที่มันเป็นมีเอนไซม์ตัวนี้นะครับกาดิดี้นะครับ นะ แล้วก็ ผลที่ตามมาเป็นยังไง consequence texture change เนื้อสัมผัสเปลี่ยน นะครับ reduction of water holding นะครับ reduction ในที่นี้ไม่ได้แปลว่า reduce เติมไฮโดรเจนเอาอิเล็กตรอนเข้าไปอะไรพวกนี้แล้วนะ แต่ว่า reduction คือ ลดลงนะแปลว่าลดในที่นี้นะครับนะ reduction of water holding ลดความสามารถในการอุ้มน้ำทำให้เนื้อปลาแข็งกระด้าง นะครับ ไม่นิ่มนวล นะ off odor off odor แปลว่ากลิ่นผิดปกติกลิ่นไม่ดีนะกลิ่นเสียนะครับ ครับทีนี้ก็ นะ ในกระบวนการนะครับเก็บรักษาเนื้อปลาสดเนี่ย นะมันก็จะมีการทำงานของเอนไซม์ทำให้เกิดการย่อยโปรตีน เรียกว่า proteolysis นะครับ ย่อยโปรตีนในเนื้อปลาสด การเกิดการย่อยโปรตีนเกิดขึ้นเมื่อหลังจากที่ ปลา ตายแล้ว นะ post mortem นะครับ post แปลว่าหลัง นะครับหลังทีหลัง ถ้า pre แปลว่าก่อน post แปลว่าทีหลังนะ mortem แปลว่าตาย มรณะนะ mortem มรณะนะครับ นะ post mortem หลังการตายนะครับทำให้ texture เสียกล้ามเนื้ออ่อนตัวลง นะถ้าเป็นพวกปูนี่ post mortem proteolysis เกิดขึ้นเร็วมากนะครับ ปูที่ตายแล้วเนี่ยนะครับทิ้งไว้นะครึ่งวันนะเนื้อเริ่มเละนะครับ นะ ต่างจากพวกเนื้อวัวเนื้อหมูที่ เราต้องการให้มันมีการ proteolysis นะครับ ทำให้เนื้อนุ่มน่ากินนะครับมีการทำหมูหมักนะครับเอาเนื้อวัวมาหมัก หมักกับเอนไซม์หมักกับยางมะละกอนะครับหมักกับน้ำสับปะรดนะครับเพื่อให้เกิด การย่อยสลายโปรตีนที่อยู่ในกล้ามเนื้อนะ myofibril โปรตีนเส้นใยในกล้ามเนื้อ myo คือกล้ามเนื้อ fibril คือเส้นใยนะครับเนื้อก็เลยนุ่มนะครับถ้าหมักนานเกินก็เละไม่น่ากินเหมือนกันนะครับก็ต้องระวังนะทำสเต็กก่อนทำสเต็กก็เอาเนื้อวัวไปหมัก นะครับเครื่องปรุงก่อนนะครับเพื่อให้เกิด myofibrillar protein ย่อยนะครับ โอเคนะ นอกจากโปรตีนแล้วเนี่ยนะครับ มันก็มีข้อเสียเหมือนกัน ถ้ามีการย่อยสลายลิปิดหลังการตายนะครับ postmortem hydrolysis of lipid hydrolysis คือการย่อยด้วยน้ำ นะครับ การย่อยลิปิดเนี่ยเกิดขึ้นระหว่างที่มีการเก็บรักษา นะครับทั้งแบบแช่ freeze หรือว่าแช่เย็นก็แล้วแต่ ทำให้กรดไขมันอิสระเกิดมากขึ้น นะกลิ่นไม่ดี นะครับการย่อยไขมันเนี่ยเกิดกลิ่นเหม็นหืนนะครับกลิ่นไม่ดีนะถูกออกซิไดซ์นะครับ ทีนี้นอกเหนือจากเรื่องไม่ดีแล้วเนี่ยการย่อยสลายด้วยเอนไซม์ในตัวของมันเองก็อาจจะเกิดผลดีก็ได้นะครับในกระบวนการทำอาหารแปรรูปต่างๆนะเช่นที่ชัดเจนก็คือปลาเค็ม นะครับนิสิตกินปลาเค็ม นะครับปลาเค็มทอดนะกินกับข้าวต้มนะหรือว่ายำนะครับกินกับข้าวสวยก็ได้นะครับบีบมะนาวลงไปหั่นพริกลงไปนะหอมนะครับ หัวหอมใส่หัวหอมลงไป นะ ตัวระหว่างการทำปลาเค็มเนี่ยนิสิตกินปลาเค็มแล้วเป็นไงนะครับเนื้อปลายุ่ย นะครับยุ่ยเป็นผง นะครับเนื้อเนียน นะแล้วก็ มีกลิ่นหอมหอมเฉพาะกลิ่นปลาเค็มอธิบายไม่ถูกนะปลาเค็มทอด นะทอดบ้านไหนก็เหม็นไป3บ้านไอ้โทษหอมไป3บ้านนะครับนะ การผลิตปลาเค็มนะครับการผลิตน้ำปลากะปิพวกนี้นะเกิดจาก digestive protease ของตัวปลาเองไม่ได้เกี่ยวกับแบคทีเรีย นะครับ เกี่ยวกับแบคทีเรีย ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ การเกิดการหมักนะครับแต่ว่าไอ้ส่วนที่เกิดเนื้อสัมผัสแล้วก็เกิดกลิ่นเฉพาะบางอย่างเนี่ยเป็น digestive protease ของตัวปลาเองนะครับบวกกัน2อย่างนะรวมกันนะ ตัวแบคทีเรียที่เข้ามาเกี่ยวคือแบคทีเรียที่เรียกว่า Halotolerant Lactic Acid Bacteria เป็นแบคทีเรียกรดแลคติกที่ทนเกลือ ฮาโลมาจากฮาโลเจน ธาตุฮาโลเจนมีอะไรบ้าง คลอรีนไอโอดีน นะครับ ในที่นี้คือคลอรีนนะครับ ก็คือ halo tolerant tolerant แปลว่า ทนนะทนเกลือทนเค็ม เวลาทำน้ำปลาทำกะปิ ทำปลาเค็มต้องใส่เกลือ ถ้าไม่ใส่เกลือก็เน่านะครับใส่ลงไปมันก็ไปยับยั้งพวกแบคทีเรียธรรมดาก็เหลือพวกทนเกลือซึ่งจะสร้างกลิ่นรสที่ดีขึ้นมารวมกับเอนไซม์ของตัวปลาเองด้วยนะครับ ครับก็ จบนะครับในส่วนของ การ ประยุกต์นะครับความรู้ นะทางไบโอเคมกับ อาหาร นะครับซึ่งก็มี paper ที่เกี่ยวข้องกับการทำ น้ำปลานะจากสาหร่ายนะครับนิสิตก็ลองไปอ่านดูเองก่อนนะคร่าวๆนะครับแล้วเดี๋ยวคราวหน้าก็จะมาอธิบายให้ฟังนะในส่วนของ paper นะครับวันนี้ไว้เท่านี้นะครับนะสวัสดีครับ